บรรทัดทองกินเจ็ดร้านตั้งแต่บ่ายยันหกโมงเย็นให้ดูความใหญ่ของชามกะละมังข้าวหมานี่นี่ก็คือ soft cream ในราคาคือบะหมี่ที่บิวซังสั่งมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ อันนี้ก็คือหมูสเต๊ะสามสิบไม้อู้อันนี้ของบิวซังก็มาแล้วอันนี้ก็เป็น กินเต็มที่คลี่เต็มส้วมไปแล้วหนึ่งคนนะเจ๊กบ เอาวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวกับเดอะแก๊งกันตอนนี้บิวซังอยู่ที่สถานีเพชรบุรี อันเราก็ถึงสถานีสามย่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอพักพวกก่อนบิวซังนัดตอนเที่ยงครึ่งตอนนี้แบบมาถึงคนแรกเลยเพราะว่ากลัวว่าจะมาสายเดี๋ยวโดนเจ๊หน่อยด่า เราต้องมาก่อนเจ๊หน่อยให้ได้ ระหว่างรอเพื่อนเราก็ไปเดินเล่นสวนสุขจุฬามา สงสัยมานานแล้วที่ เอ็ม อาร์ ที เนี่ย ประตูเนี่ยมีไว้ทำไม คือตอนแรกนึกว่าเป็นที่ตรวจโลหะนะก็เห็นทุกคนเดินผ่านปุ๊บมันก็ร้องก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยคิดว่าอ๋อมันคงเป็นเสาโทริให้เราเดินลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนที่ญี่ปุ่นนั่นเองอ่ะเดินเดินลอดกัน อ่ะสมาชิกก็มาครบกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะกินร้านนี้ก่อน ร้านชื่อว่าอะไรนะ
อ่านออกป่ะน่ะ
ตั้งซุยเฮงโภชนา อ่ะประมาณนั้น ร้านนี้ก็เป็นร้านขายเป็ด เป็ดน้ำเยอะด้วย อันนี้เราก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็กินแบบเส้นเปาะด้วยเส้นเปาะก็คือเหมือนเป็นบะหมี่แบนๆนะเอาเป็นบะหมี่เป็ดอย่างนี้ไม่เอาเลือด แล้วเดี๋ยวเราก็สั่งเป็นอ่าน้ำวุ้นอัญชัน
อันนั้นก็ต้องไป
อ่ะให้ดูสมาชิกในกลุ่มอานี่เจ๊หน่อยผู้มาสายเสมอแต่วันนี้ไม่สายจ้าเพราะว่าเชียร์ชีเป็นเทพธิดาพยากรณ์ใช่ธิดาภาษาไทย ส่วนนี้ก็ผัวเจ๊หน่อยนั่นเอง อ่ะอันนี้คือเจ๊ไพมอนทุกคนก็เคยเห็นแล้วในคลิปก่อนอันนี้อันนี้อันนี้ เขาบอกต้องต้องเตรียมตัวก่อนนะอ่ะส่วนนี้ก็คือเจ๊โกโก้ของเราเหมือนเดิม น้ำอัญชันไม่มีแล้วก็น้ำใบเตยก็ได้อ่ะ
เคยเห็นไซส์เล็กไหม
ได้ไหนชิมสิ
ซื้อขวดใหญ่แช่ไว้ในบ้าน
หืม ของใบเตยชื่นใจ อันนี้ก็คือบะหมี่ที่บิวซังสั่งมาเรียบร้อยแล้วอันนี้เห็นไหมเส้นเปาะเส้นดูเส้นเปาะมันน่ากินมากๆเลยแบบแบนๆแล้วมันบางๆด้วยเนี่ยอันนี้เอาแบบไม่มีเลือดเอาช้อนตกแล้วนะอ่ะแล้วอ่ะช้อนตกไปแล้วอ่ะกินก่อนแล้วกัน
เยอะๆเลย
เซ
ไม่มีใครปรุง
มีพี่ไง ปรุงจนเละเลย
คุณเลิศน้ำเลิศ ไม่ปรุง
น้ำอร่อยนะมึง
อันนี้ไม่อันนี้ original เลยน้ำไม่ปรุงเลย
พริกไทยพริกไทยมันได้ที่อยู่
บิวซังก็กินได้เกลี้ยงเกลาขนาดนี้เลยนะเนี่ยไม่น่าเชื่อคือยกซดเลย อ่ะเราก็เสร็จร้านแรกแล้วเดี๋ยวไปเราก็จะไปเดินหาร้านที่สองกันต่อร้านที่สองเราจะไปกินอะไรติดตามกันมาเลย ร้านที่สองแล้วก็แวะร้านลูกชิ้นปลาลงเล้งคือเดินมาไม่ไกลแล้วก็เจอกันเลย โอ้ได้เร็วมากเลย โอ้ร้านนี้แบบออกช่องสามห้าเจ็ดด้วยแล้วก็มีมิชลินด้วย อันนี้คือเส้นปลาต้มยำแห้งโอ้เส้นเป็นคนเยอะมากอันนี้คือหนังปลาทอด
เผ็ดเผ็ดนะ
ส่วนของเจ๊หน่อยก็อันนี้เป็นลูกชิ้นลวกจิ้มน้ำจิ้ม คือว่ามีแต่ลูกชิ้นเยอะมากอร่อยมาก อืมอร่อยมากจริง อันนี้ก็คือเป็นเศษซากอารยธรรม เราก็เสร็จร้านที่สองเราจะกินได้กี่ร้านเดี๋ยวเราตามไปดูวันนี้ตั้งใจว่าจะต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้านแน่ๆเราเพิ่งรู้ว่าเรายังไม่เริ่มต้นเลยนะเพราะว่าร้านแรกมันมันต้องเข้าไปที่บรรทัดทองก่อนตอนนี้ร้านหนึ่งร้านสองแล้วยังไม่ถึงบรรทัดทองเลย ตรงนี้ก็คือเป็นสตาร์ทบรรทัดทอง เรามาเจอร้านมิวซังเบียร์ประดิษฐ์ อ่ะแล้วเราก็มาแวะ ขนมหวานกันก่อน กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ อันนี้ก็คือ soft cream ในราคาสิบห้าบาทอยู่ญี่ปุ่นแท่งเป็นร้อยอยู่เมืองไทยสิบห้าบาทเราต้องมากิน แก๊ง soft cream ออกเค็มๆเนาะเค็มๆมันๆเนาะ มันไม่เหมือน soft cream ญี่ปุ่นอะ หรือเค็มเลือดตัวเองที่ไม่กินกัดปากตัวเองวะเนี่ย เค็มเลือดตัวเอง เจ๊หน่อยเจ๊หน่อยสั่งอะไรเนี่ย น้ำแช่มะนาว คือน้ำเปล่าแช่มะนาว เพื่อ สามารถกดได้ตามของฟรีตามศูนย์อาหารป่ะ อันเราก็เสร็จร้านที่สามแล้วร้านไอติมเดี๋ยวเราก็จะไปหาอย่างอื่นกินกันต่อเดี๋ยวจะไปกินหมูสะเต๊ะด้วยอยากกินหมูสะเต๊ะ หัวนี้ก็แบบมะม่วงแก้วกล้าแบบ ดูมันอร่อยอร่อยแต่เสียดายบิวซังไม่ชอบกินมะม่วงสุก โหอันนี้ก็เป็นร้านแบบบัวลอยน้ำขิงน่ากินอีกแล้วโอ้น่ากินจริงๆเลยนี่ ร้านนี้คือร้านเจวันเดี๋ยวเรามากินขนมกันดีกว่า โอ้ยอย่างนี้น่ากินน่ากิน บัวบัวลอยนมสดทับทิมใช่ไหม เอออ่าสักหน่อยอ่ะ เราก็สั่งเป็นบัวลอยนมสดใส่เฉาก๊วย ได้มาเป็นแบบชามกระมังข้าวหมาแบบนี้หนึ่งชาม
ไม่ได้เดี๋ยวไปไม่ถึงปลายทาง เคยถาม
ให้ดูความใหญ่ของชามกระมังข้าวหมานี่เห็นไหมดูกินเหมือนชามกระมังข้าวหมาจริงๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวทัวร์ลง
ไหนลองชิมซิบัวลอย บัวลอยดูมันใหญ่ใหญ่มันน่ากินมากๆหนึ่งสองสาม อืมบัวลอยยัดไส้ด้วยอร่อยรสรส
มันร้อนเหรอ
อืมอร่อยเย็นมากรสมาก
เขาให้ใส่เขาให้ ให้กรอกใหม่เหรอ
อืมมาแล้วค่ะ
อะไรดีวะ
นี่เขาก็มีเป็นแบบอันนี้คือน้ำเชื่อมใช่ไหมสำหรับคนที่แบบว่าอ่อนหวานนะก็ใส่ความหวานเพิ่มเข้าไปได้หรือว่าเป็นน้ำตาลน้ำตาลอะไรเนี่ยน้ำตาล มะพร้าวน้ำตาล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 อ่ะน้ำตาลสีน้ำตาลอ่ะ ใครอ่อนหวานก็เพิ่มความหวานเข้าไปได้ อันนี้ข้างในบัวลอยคืออะไร ในบัวลอยคืออะไร
อ๋อ
หอยเจ๊ก็บอกอันนี้คืองาดำ
มันเลื่อนจนแบบ
อันนี้คือร่องรอยของอารยธรรมของบริษัทเรากินแบบ
หยุดไม่ได้เลย คือหยุดมันต้องต่อชดเชยอ่ะ
ชามกระบังข้าวหมาหมดแล้ว โอ้อันนี้คือทำเครื่องหน้าร้านคือแบบว่าน่ากินทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือเลไม่ใช่เลโก้สิ อะไรนะ โลโก้ของเจวันเป็นตุ๊กตาโมเดลของเจวัน อ่ะเราก็เสร็จจากร้าน ขนมมาแล้วคือกินเต็มที่คลี่เต็มส้วมไปแล้วหนึ่งคนนะเจโกโก้เดี๋ยวเราก็จะไปอีกหนึ่งร้านเป็นร้านที่ห้า อ่ะฝั่งนู้นก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูบะช่อหมูกรอบ โหอันนี้มีแบบร้านอาหารญี่ปุ่นด้วย แล้วจะกินทำไมในเมื่อเรามาจากญี่ปุ่น ม่วนใจ นี่เราก็ผ่านร้านราเมนนะขอบคุณที่บอก
ข้ามไปเนี่ยเราก็เดิน
แล้วเราก็มีก๋วยจั๊บตรงนี้ อันนี้ก็ข้าวมันไก่ไหหลำ
ลำบาก
นี่เราถึงโอซาก้ากันแล้วจ้าเพราะว่าเราอยู่ที่นัมบะชาบูนั่นเอง และแล้วเราก็มาถึง ร้านที่ชื่อว่า หมูสะเต๊ะ นายสง เขาก็จะยืนปิ้งหมูเต๊ะกันอย่างนี้เลย น่ากินมากๆอันนี้เราก็จะมากินหมูสะเต๊ะกันเราสั่งแบบสามสิบไม้และขนมปังอีกสองแผ่น อันนี้ก็คือหมูสะเต๊ะสามสิบไม้แต่สามสิบไม้เรากินแค่หกคนเองหกคนนะมันคนเยอะนะถ้าเกิดคนละห้าไม้เองไม่เยอะ
มีสี่ร้านที่ผ่านมามึงไม่นับเลย
เดี๋ยวไปนับเดี๋ยวไปนับสี่ร้านที่ผ่านมา อันนี้คือแบบว่าน้ำจิ้มอาจจะน้ำจิ้มอาจจะน้อยไปไหม อันนี้คือแบบหนามเนื้อหนามากแล้วแบบรสมากอร่อยมากแบบเนื้อฉ่ำมาก
เราทำเราทำอะไร
อันนี้คือแบบ มันเลอะข้าวมันแบบหมูสเต๊ะ
แล้วคือกลับมาเว้ย จำไม่ได้ว่าน้ำจิ้ม
อร่อย
แหนมเนืองจริงๆอ่ะ
อ่ะแล้วก็เสร็จร้านที่ ที่เท่าไหร่วะที่ห้าเดี๋ยวเราก็ไปอีกร้านหนึ่งร้านต่อไปเรากะว่าจะไปกินสุกี้กัน อันนี้คือแบบร้านหนึ่งนมนัวอันนี้คือแบบคนเยอะมาก วันนี้คือแบบร้านตรงข้ามก็จะเป็นร้านนี้เลย
อะไรปีมาเป็นร้านนี้
อันนี้เราก็มากิน
พอเห็นจำนวนคนรอแล้วไม่ไหวแล้ว
เอลวิสสุกี้บรรทัดทองนี่วุ้ย
หรือเพราะมันกำลังจะเปิดก็ไม่รู้คนเลยมารอ
ได้มิชลินด้วยมิชลินปีนี้ก็ได้ด้วย
ให้ไว้ก่อน
ให้ดูวันนี้คือวันที่หกมกรา
ล่วงหน้านะ
แล้วดูตรงนี้ เขาได้มิชลินปีสองพันยี่สิบสี่แล้วหกวันเขาได้มิชลินแล้วว่า อ่ะเราสั่งเป็นสุกี้เนื้อแห้งแล้วกันเพราะว่าเขาแบบเขาแบบเป็นโอซึซึเมะเลยคือมีเครื่องหมายกดไลค์ให้ด้วยเนี่ย อันนี้เบอร์สองเนี่ยเอาตรงนี้อันนี้คือได้มิชลินอ่าตรงนี้แหละอ่า อันนี้ก็เป็นสุกี้อะไรนะสุกี้เนื้อของที่เราสั่งมา
ที่ไม่มีงานติงตองแบบนี้
อันนี้ก็คือซาก
น่าจะต้องใช้
รบกวนชีวิตเยอะ
ซากของสุกี้อ่ะเราก็เสร็จจากสุกี้ร้านนี้แล้วรสเลอค่ามากๆเลยเดี๋ยวเราก็จะไปร้านต่อไปเป็นร้านที่เจ็ด
มาม่ามาม่ามาม่าเจ๊เอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปร้านชื่อร้านอะไรนะ
ไม่ใช่อะไรจะไปถ้วยถัง
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปร้านถ้วยถังกระมังหม้อกันนะจ๊ะ คือเราเริ่มสตาร์ทการ eating กันตอนประมาณอ่าเที่ยงกว่าๆนะครับ เที่ยงครึ่งกับประมาณบ่ายโมงซึ่งตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วเราก็ยังทวินหาร้านของกินกันต่อ คือประมาณเรากินตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงจนถึงเย็นเลยอ่ะอาหารสองมื้อคือเดินกินกันตลอด ร้านที่เจ็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยบรรทัดทอง
ก๋วยเตี๋ยวผัดปะ
อ่ะเหรอก๋วยเตี๋ยวผัดเหรอ ฝั่งนู้นก็มีเป็นข้าวต้มปลา
เขาไม่บอกว่าจะเป็นอะไร
อันนี้เราก็กำลังจะข้ามถนนไปที่ร้านไอติมถ้วยถังกระมังหม้อ อ่าเราก็มาเข้าถ้วยถังกระมังหม้อก็มีไอติมถังกระมังหม้อแบบนี้ให้เรา รับบัตรคิวเบอร์ ดี ศูนย์ ศูนย์ สอง อ่ะเราได้เข้ามาแล้วนะจ๊ะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะของเรา
เมนูเนี่ย
อ๋อนี่วิธีสั่งเขาต้องแบบมาจดจดลงบนแผ่นพลาสติกแบบนี้ซึ่งเราสามารถลบได้ เราก็สั่งอะไรไป สั่งเป็น ตามนั้นแหละ
ส้มจี๊ด
อันนี้เจ๊ตอยเขาสั่งอันนี้นะอ้ายอยู่ส้มจี๊ดมันคืออะไรมันอ้ายอยู่นี่คืออะไรอ่ะ
วุ้นกบคล้ายๆไอ้วุ้นใส
อ๋อ วุ้นกบไต้หวันอ๋อวุ้นกบ อันบิวสั่งสั่งอันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบว่าที่ที่แบบเป็นมีชื่อเสียงก็คือเป็นเห็ดอันนี้นะก็คือเห็ด เขาบอกเป็นหมั่นโถทอดนะแล้วก็ใส่ด้วยไอศครีมบิวสั่งเลือกเป็นไอศครีมที่เป็นโกโก้ลงไม่ใช่โกโก้ไมโลโรงเรียนแล้วก็ใส่ด้วยไข่มุกลาวาอันนี้ นี่หน้านี้ก็เป็นหน้าที่แบบอ่าเป็น signature ของเขา จริงๆอ่ะอย่างเงี้ยอยากกินเหมือนกันแหละขนมเข่งทอดแต่ว่ากินไอติมไม่ได้ไงเขาต้องเสิร์ฟกับใบเตยไปชอบกินอันเนี้ยอยากจะเปลี่ยนเป็นไมโลโรงเรียนมากๆเลย ขนมเข่งอ่ะทวินหามากินต้องหลายสิบปีแล้วว่าไม่ได้กินสักที
ถ่ายซิ
นี่อันนี้ก็จะเป็น ไมโลโรงเรียนแล้วก็โรยถั่วตัดส่วนอันนี้จะเป็นอะไรนะเกาลัดใช่ไหมแล้วก็โรยถั่วตัดเช่นกัน
ๆอ๋ออันนี้เกาลัด
และและอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือวุ้นกบไงเมื่อกี้วุ้นกบ
เออใช่ใช่
อู้ยอันนี้ของบิวซังก็มาแล้วอันนี้ก็เป็น มันโถทอดแล้วก็ไมโลโรงเรียนแล้วก็ใส่ด้วยอะไรนะ ชาไข่มุก เราต้องลองชิมดูสิ
มันเท่ากันไหม
อันนี้เลยนี่เลย อืม
เฮ้ยมันเยอะอยู่นะ
เหมือนซาลาเปาทอด อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหมมันเท่ากันไหม
อืมได้
ไข่มุกอ่ะ
ได้อยู่เจ๊กิมดิ อร่อยอยู่
มันมั่วไปหมดอ่ะ
อ่ะตอนนี้บิวซันก็กินคลีนอยู่อันนี้คือคลีนจริงๆกินคลีนทุกอัน
ก็สลับอยู่ก็คาวคาวแล้วก็หวานแล้วก็คาวแล้วก็หวาน
อ่ะเราก็เสร็จสมอารมณ์หมายกินกันร้านที่เจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วขนมปังอะไรนะ ถ้วยถังกะละมังหม้อ
กล้วยกล้วยถัง
เออถ้วยถังกะละมังหม้อเราก็กินหมดเจ็ดร้านเสียค่าเสียหายไปคนละประมาณ อ่ะไม่เกินห้าร้อยบาทถูกมากถูกมากคือไล่กินตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงอ่ะยันตอนนี้แบบ หกโมงเย็นแล้วคือเราเดินกินกันตลอดเลย ตอนนี้คือเจ๊หน่อยแบบ ลาไปแล้วเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่สถานีอ่าอะไรนะ เอ็ม อาร์ ที แต่ว่าเดี๋ยวจะผ่านร้านอีกบางร้านก็ไม่รู้จะแวะอีกหรือเปล่าอาจจะแบบทะลุเป้าเป็นแปดล้านเก้าล้านก็ได้ไม่แน่ใจ เรากินได้ตลอดแบบไม่ครนา ดูเราเดินตั้งแต่แบบแดดร้อนๆจนแบบแดดร่มลมตกแล้วอะแล้วแบบร้านก็แบบเปิดเยอะแล้วอะ โหร้านนี้แบบว่า คนยังเยอะอยู่เลยอะ ยิ่งกลางคืนยิ่งเยอะ โหของกินตอนคืนแบบว่า รายล้อมแบบน่ากินมากๆ เราจะแวะร้านไหนต่อกันดี เอาวันนี้เราก็มาบุก อะไรนะบรรทัดทองกินเจ็ดร้านตั้งแต่บ่ายยันหกโมงเย็นตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วอะ เดี๋ยวไปส่งเดอะแก๊งก่อน อ่ะคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้เราก็กลับไปแค่นี้คลิปหน้าบิวซังไปพาไปไหนไปรีวิวอะไรติดตามตอนต่อไปบ๊ายบาย